อะไรวะเนี่ยโทรเป็นสิบสายแล้วยังไม่ติดเลยเนี่ยมันเป็นอะไรกันวะ เอ้า ฝากข้อความตลอดเลยอะ
เฮ้ยก่อน
เอ้าไอ้นบโทรศัพท์เป็นอะไรเนี่ยฮะทำไมโทรไม่ติดเลยวะ
โอ้ย โทรศัพท์ พังอีกแล้วสิวะ
แล้วงี้ติดต่อเพื่อนคนอื่นไงอะ
ช่วงนี้ไม่ได้ติดต่อใครเลยสองอาทิตย์แล้วอะ
เอ้าแล้วทำไมไม่รีบเอาไปซ่อมอะโทรศัพท์มันสำคัญกับชีวิตมากมันนี่คือส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้วนะเว้ย
ไอ้รู้มันสำคัญแต่ว่า อยากได้แบบถูกๆอ่ะเพราะช่วงนี้มันต้องจ่ายค่าเทอมลูกอ่ะ มีไหมวะรุ่นไหนที่แบบประมาณสักห้าหกร้อยอะไรเงี้ยถูกๆอ่ะ
โอ้โหเยอะแยะไป
เหรอ
นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู
ไหนเปิดดูดิ
มันมีรุ่นใหม่น่ารักด้วย
เออช่วงนี้ต้องใช้เงินน่ะ
กระทัดรัดเลย นี่เห็นไหมของจริงมันเล็กมากนะแต่ดูในจอไงมันมันขยายมาให้เราดูไง
เออ เท่าไหร่รุ่นนี้เท่าไหร่วะ
สามร้อยเองไม่ถึงห้าร้อยเลยเออ
เฮ้ย สามร้อยเหรอ
สามร้อย
โอ้โหถูกเหมือนให้เปล่าอ่ะ
ไปซื้อเลยรุ่นนี้
เฮ้ยเอารุ่นนี้ดีกว่า
เออแล้วก็รีบเอาซิมใส่ติดต่อไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนวะตาตรงนี้นะ
เออ
เออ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 เฮ้ยขอบใจมากว่ะ
เออเออเออ
เดี๋ยวไปหาซื้อก่อน
อ้าวเป็นไง
นี่ นี่ไงสามร้อยเอง
เออนี่แหละตัวนี้แหละที่บอกอ่ะใช่ใช่ใช่
เหรอ ต่อเขาสองห้าสิบเขาบอกไม่ได้
โอ้โห
มันถูกมากๆแล้วเขาบอก
มันสามร้อยแล้วจะไปต่อเขาอีกไอ้บ้า
ก็อยากต่อคนขายคนซื้อเนอะ
เออ
เออดีดีดีใช้ได้เลยว่ะ
นี่แหละใช้ได้อยู่ เออ เอ้ยแล้วเดี๋ยว ในถุงนั่นอะไรน่ะ
อุปกรณ์เสริมไง
อุปกรณ์เสริมอะไรวะ
อุปกรณ์เสริมไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ไง นี่แป้นพิมพ์
เดี๋ยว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 แป้นพิมพ์ซื้อซื้อมาทำอะไร
เอ้าเวลาส่งข้อความเวลาอะไรเงี้ยสมมติจะส่งไลน์ไปนะเดี๋ยวส่งไปสวัสดีเงี้ยโหมันกดลำบากดูดินิ้วก็เต็มจอแล้ว นี่เลย บลูทูธปึ๊บพอมันจับสัญญาณ ให้มันจับสัญญาณหน่อยอ่ะเนี่ยติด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 ละ สวัสดีครับ ติ้ง ตึง เอ
<laughs> เออเออ
อเห็นไหม สะดวกสามร้อยเอง
เหรอ
เออ
เออเออมันก็
ไอ้โทรโทรหาโทรหาฉันนี่ลองโทรหาฉันโทรเข้ามา
เบอร์เดิมไหมเนี่ยใช้ซิมเดิมไหม
เบอร์เดิมเบอร์เดิม
ฮัลโหล ฮัลโหล
เสียงเบาว่ะ
ไม่ได้ยินเหรอเนี่ย
ไม่ได้ยินตรงเนี้ยแต่ว่าในเนี้ยไม่ค่อยได้ยิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ลำโพงไง
อย่าบอกว่าระบบบลูทูธ
บลูทูธเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดสัญญาณก่อน ติ๊ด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 เข้าแล้ว
ฮัลโหลโอ้โห
โอ้เป็นไง
ดังไป
โทษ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 เผลอไปเปิดวอลลุ่มแรงเลยเอาแค่นี้พอลองพูดเลยพูดพูดเลยพูด
ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไง
เออ
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินได้ยิน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอ้ยกังวานเลยเว้ย
เออ เออ
ส่งส่งส่งไลน์นะส่งติ๊กเกอร์มาดิ
ส่งติ๊กเกอร์ไปปิ้ง
มึงส่งตัวอะไรมาเนี่ยมองไม่เห็นเลยว่ะ ส่งมาทีดิ
ก็หน้าจอมันเล็กก็มันก็เนี่ยก็ส่งไปก็เหมือนกันรูปเดียวกัน
เมื่อกี้บอกว่าไงนะ
หน้าจอมันเล็กไง
ตัดปัญหาไป
ไอ้นบ นี่มึงจะบอกนะว่า หน้าจอบลูทูธของโทรศัพท์เครื่องนี้
ลองส่งดิแต่มันขึ้นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ้าวมาแล้ว
อืม
ขึ้นแล้ว
เฮ้ย
เป็นไง สู้ๆฮะสะดวกสบายเลย
เดี๋ยวนะไออุปกรณ์เสริมมึงทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยสามชิ้นนะสามชิ้นนะ
สามชิ้น เกือบสองหมื่น
โทรศัพท์เท่าไหร่นะ
สามร้อย
นั่นแพงกว่าโทรศัพท์มึงไม่รู้กี่ร้อยเท่าเลยนะเนี่ย
ก็ใช่สิ
มึงบ้าปะเนี่ยฮะรวมกันเนี่ยมันซื้อสมาร์ทโฟนได้เครื่องหนึ่งเลยมึงไปซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย
สมาร์ทโฟนกูไม่อยากได้กูอยากได้มือถือถูกๆในตอนนี้กูได้มือถือถูกแล้วแต่อุปกรณ์เสริมเท่าไหร่เท่ากันกูไม่เกี่ยง
อ๋ออยากได้มือถือถูกๆแล้วมึงจะไปไหนมึงก็จะไปใช้ชีวิตแบบนี้นะจออันหนึ่งลำโพงสองตัวคีย์บอร์ดเนี่ยนะ
แค่นั้นเอง อิจฉาเพื่อนเลยสิท่าไม่มีเหมือนเขา
เหรอ
คุยกันคุยกันเลยส่งไลน์มา
อ๋อนั่งอยู่อย่างนี้ไม่คุยต้องคุยไลน์ด้วย
เฮ้ยลองลองลองเครื่องลองเครื่อง
อ๋อลองของใหม่
เฮ้ยเฮ้ยสะกดไงวะเฮ้ย เฮ้ย มันมันกดสะกดไงวะ
ด้านเล็กไปกูว่า
นวัด
เป็นไรของมึงเนี่ย
เป็นไรเออ
ไม่สบายตัวเลยไม่ได้ถ่ายมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายมาหลายวัน
อืม
ไม่แปลกหรอกนวัดเพราะว่าแกกินแต่เนื้อสัตว์ผักผลไม้แกก็ไม่กิน
แล้วทำไงอ่ะ
เฮ้ยถือว่าบอกบุญแล้วกันอ่ะบอกเลยว่านี้นะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีสารสกัดจากผลไม้สีม่วงเจ็ดชนิดแค่ดื่มก่อนนอนนะ
นี่จะบอกนะว่าแกให้ฉันฟรี
ไม่ได้ให้เก็บตังค์
ใครฝากมาขายเนี่ยถามจริง
หมออ่ะไม่ได้ฝาก
เป็น
ดู
มาขาย
ตัวแทน
ดิบอสกับเพื่อนกับฝูงนี่ก็งกตลอด
แล้วก็ไม่ต้องเอามาปลด
เอ้ยเอาดิของดีๆใครจะไปคืนหรอ
ต้องลองกินแก
บ้าหรือเปล่า
ถาม
เนี่ย
ลองแล้วเหรอเคยลองแล้วเหรอ
พรพันธ์สีดีมาก
ฉันลองแล้วดีมากเลย เย็นนี้ยังไงดีหมูกระทะปะ
ไปด้วย
สามชุดเหมือนเดิมบอกได้เลยว่า
ขอหนังเกรียมเกรียมนัวนัว
ลุกค่ะ
ไปค่ะ
อืม
เออ
เออเดี๋ยวงั้นผมไปด้วยนะ เออทำไมเงียบ
เออบอสคะพรพันธ์ว่าบอสอย่าไปเลยค่ะเพราะว่าพวกพรพันธ์ทั้งหมดเลยเนี่ยคุณไม่เพาะ
เฮ้ยมันธรรมดาก็เพื่อนฝูงอยู่ด้วยกันจะไปเพราะอะไรนักหนาเล่า
บอสคะแต่ว่าอุ้ยตอนเราไปกินหมูกระทะเราเสียงดังกันมากเลยนะคะบอส
โอ้ ผมนี่เป็นคนเสียงดังที่สุดแล้วนะไม่มีใครเสียงดังเท่าผมแล้ว
บอสครับแต่คือมันร้อนมากเลยนะร้านหมูกระทะเนี่ย
โอ้โหผมไปนั่งนั่งคราวที่แล้วนี่เหงื่อไหลลงร่องก้นหมดเลย
เอานี่ open air เนี่ย
ไม่มีแอร์ครับบอส
โอ้ยงั้นชอบเลยช่วงนี้ผมเป็นหวัดด้วยอ่าโดนแอร์ไม่ได้
แต่บอสคะเก้าอี้นั่งปวดหลังมาก
นะ
ใช่เออไป
วันนั้นกลับไปนะพรพันนอนไม่ได้เลยนะ
เก้าอี้ถ้ามันนั่งสบายเกินไปมันหลับเชื่อผมดิไป
มันฟิตไป ไม่ไปไม่อย่าไปเลยบอสเพราะว่ามันมันนั่งไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยครับ
บอสคะ
ค่ะ
บอสจริงๆ
ถ้าบอสไปปวดหลังแน่นอน
ไม่อยากให้บอสไปแล้วไปกินข้าวร้อนๆด้วยครับ
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวเฮ้ยแมนเมืองทำไม คุณไม่รับ add Facebook ผมอะ
อ๋อผมไม่ค่อยเล่นเฟซนะฮะช่วงนี้ครับบอสสุขภาพจิตเสีย ไปนะครับบอสสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ยไปไป ไป
เหมือนสังคมรังเกียจ อะไรกันวะ <coughs> ไม่ไปก็ไม่ไป
อ้าวบอส
อ้าวท่านประธาน
อ้าว
มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยสวัสดีครับ
สบายสบายอ้าวสวัสดีสวัสดี
อ๋อโอ๊ย
ยังไม่กลับอ่ะวันนี้
ก็กำลังจะกลับครับ
ดีเลยไปทานข้าวกันผมเลี้ยงเอง
อ๋อพอดีผม แม่เพิ่งทานมาเลย นะวันนี้ไม่ว่างซะด้วยดิติดธุระด้วย
เอาเหรอ ไม่นัดกับเมียเด
อ๋อ
พาเมียไปด้วยก็ได้
เอาไม่ใช่เมียครับคือมีธุระกับเพื่อนนะก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วท่านประธานผมขอตัวก่อนนะ
เหรอ อ้าวผมไปด้วยสิ
จะไม่สะดวกท่านประธานน่ะ
เอาเหรอ
นะผมขี่มอไซค์ด้วยนะนะ
เฮ้ยผมไม่หมวกกันน็อกนะ
ผมผมคือ ยังขี่ไม่แข็งอะแล้วใครใครซ้อนก็ไม่ได้ท่านประธาน
อะไรนั้นเราเข็นกันไปก็ได้เราเข็นกันไป
มันไกลครับตั้งสิบกว่าโลนะท่านประธานผมกลับก่อนครับ
เหรอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมไม่รับผมเป็นเพื่อนในเฟซอ่ะ
อ๋อคือ
ผมส่งขอเป็นตั้งนานแล้วไม่เห็นรับแอดสักที
อ๋อต้องขอโทษท่านประธานด้วยพอดีช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยได้เล่นเฟซนะสุขภาพจิตมันเสียเนาะท่านประธานงั้นผมกลับก่อนนะ
เฮ้ย เอา เหรอ อะไรว่าจะเพิ่มเพื่อนเป็นสี่คนหน่อย ตอนนี้มีสามคนแม่เมียลูก หรือว่าเขารังเกียจเราวะ ไม่น่าใช่นะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมพันธุ์ผู้แต่อีกเช่นเคยในข่าวด่วนชวนยิ้มนะครับอ้าวช่วงนี้ต้องบอกว่าศิลปินดาราต่างหันมาทำธุรกิจส่วนตัวกันเยอะโดยเฉพาะการขายของนะครับอ้าวนี่คืออีกหนึ่งศิลปินครับที่เขาผันตัวเองมาขายของขายอะไรเดี๋ยวต้องคุยกับเขาครับคุณมังคุดมุดทุกช่องสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คืออะไรครับที่เราจะมาเสนอวันนี้
น้ำปลาร้าทรงเครื่อง
คุณมังคุดแต่น้ำปลาร้าเนี่ยเขาทำกันเยอะมากเลยนะหลายเจ้า
ก็รู้ครับแต่ว่าของของผมเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่เหมือนใคร
ความพิเศษน้ำปลาร้าของคุณคืออะไร
คุณผู้ชมฟังดีๆ
อ่า
อันนี้เนี่ยเป็น keyword สำคัญน้ำปลาร้าของฉันกินกับอะไรก็อร่อย
อ้าวมาพิสูจน์กันเลยครับ
อ่ะ อันนี้คุณพันธุ์ลองชิม
ส้มตำ
บีบใส่ไปเลยบีบใส่ไปเลยเห็นไหมนี่ ลองลอง
ลองดู สีก็น่าทานเหมือนปลาร้าทั่วไปเนี่ยนะฮะ
แน่นอน เป็นไงพันแซ่บไหม
อืม
อันนี้อร่อย
อืมฮึแต่นี่ทั่วไปเปล่าคุณมังคุดเพราะปกติส้มตำต้องใส่ปลาร้าอยู่แล้ว
อ่ะ บางคนบอกว่าบางทีมีไก่ที่บ้านซื้อไก่มามันมันมาย่างมาอบอยากทำน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้ม
อืม
นู่นนี่นั่น
อือฮะ
ช้า
ฮะ
น้ำปลาร้าของฉันกินกับอะไรก็อร่อย
กินอะไรก็อร่อย
ราดเลยเหมือนน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มข้าวคั่วทั่วไปธรรมดา
อาจารย์ถามจริง แตกไหม ฮะ
ไม่ อ่านี่จะแตะน้ำหน่อยจะแตะน้ำหน่อย อ่าเห็นไหม รสชาติดีไหม
โอ้ดี มวนมวนท้องไงไม่รู้กูเนี่ย
อยากจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ของ ผลิตภัณฑ์ของมังคุดเนี่ย ส่งออกไปหนึ่งร้อยสามสิบสองประเทศทั่วโลก
เดี๋ยว มึงส่งตอนไหน ส่งไปนานยัง
นานแล้ว
เออเรียกกลับมาก่อนนะ เรียกกลับมาก่อนอยากซื้อ
ขนมปังเนี่ยบางคนบางประเทศเขากินกับแยม
อืม
นะกินกับชีส
อืมอืม
กินกับเนยไม่ต้อง
อย่างนี้เลย โอ้
นะ
อาจารย์กินก่อนแล้วกัน เอ้ย
อือหือ รสชาติดีมาก คนละครึ่งคนละ
มึงขยันป้อน
บอกหน่อยรสชาติเป็นไง
ทำมาแล้ว กินอะไรก็อร่อย โอ้
สุดท้าย
โอ้ยังไม่หมดเลยเหรอเนี่ย โอ้ตายกูแตกตั้งแต่ไก่ย่างแล้วเนี่ย
กาแฟสำหรับคนรักกาแฟฮะอยากจะบอกว่า นี่คือกาแฟ
กาแฟ
perfect
perfect อ่าค่อยชั่วหน่อยค่อยชั่ว ลุยเลย โอ้ยหนาวไงไม่รู้ อากาศตรงหนาววันนี้
อ่า มีรายการยังอยู่ในปากอยู่เลย
น้ำปลาร้าของฉันกินกับอะไรก็อร่อย
กินกับอะไรก็อร่อยฝากด้วยนะครับน้ำปลาร้าของมังคุดอยากจะให้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชม
เออ
ห้องน้ำมันไหน
มีห้องเดียวได้นะเนี่ย
จะไปล้างมือไปล้างมือ
เอาไปล้างมือโอเคเอาฝากไว้ด้วยนะครับอ่าวันนี้ลาไปก่อนนะ
ไปครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไรพี่โหดูทำหน้าเขา
เซ็งว่าไม่ค่อยมีลูกค้าเลยเงินทองก็ไม่ได้
เออพี่ ได้ข่าวพี่ไปออกรถมาใหม่ด้วยไม่ใช่เหรอ
ก็ออกรถมาใหม่ได้ยังไม่ถึงสองอาทิตย์เลยแล้วคิดดูเนี่ยรถก็ออกมาใหม่แล้วถ้าไม่มีลูกค้าเงี้ยจะเอาเงินที่ไหนไปส่งรถเขาล่ะ
อืมน่าเห็นใจว่ะพี่เฮ้ยแต่ก็แปลกนะผมว่าในวินเราทุกคนมันก็มีลูกค้าหมดนะเว้ยพี่ทำไมพี่ไม่มีอยู่คนเดียววะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมทำไมลูกค้าไม่ยอมขึ้นรถพี่ก็ไม่เข้าใจงง
พี่ไปซื้อรถแต่งมาเปล่า
จะบ้าหรือไงไม่มีแตงเดิมๆจากศูนย์เลย
ไม่แต่ง เออมีอีกอย่างหนึ่ง ถ้าลูกค้าบอกปากต่อปากว่า วินคนไหนกลิ่นตัวแรงเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีคนขึ้นนะเว้ยพี่
อ่ะดมเนี่ยดมนะ อ่ะ
อืม
พี่ฉีดน้ำหอมอาบน้ำนี่วันนึงสองรอบ
มันเป็นเพราะอะไรวะพี่
ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมลูกค้าจะมาก็ไม่ไปไม่มีใครขึ้นเลย
เดี๋ยวผมขอดูรถพี่หน่อยรถพี่คันไหนเนี่ย
เนี่ยคันนี้
พี่ นี่จะบ้าวะพี่ซื้อคันนี้มาวิ่งวินเนี่ยนะ
เอาทำไมอ่ะนี่รุ่นใหม่ล่าสัตว์เลยนะ
ล่าสุดโอ้ยจะบ้าหรือเปล่าเบาะมีอยู่เท่านี้พี่คนเดียวก็เต็มรถแล้วใครจะมาขึ้นรถพี่
ก็ลองดูก่อนไหมอ่ะ
พี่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 มอไซค์คันหนึ่งด่วนเลยพี่
อ๋อได้พี่
ไป
คิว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 ผม
คิว
ขึ้นเลย
เออพี่คะ
อะ
ไม่เป็นไรพี่ คันพี่อันนี้ปะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มันมันมันเป็นคิวของผม
งั้นเดี๋ยวหนู
คิวพี่เขาอะครับผมผมเพิ่งวิ่งมาเมื่อกี้นี่เอง
ทำไมอะครับ
คือ เหมือนมันนั่งไม่ได้อะค่ะคือพี่นั่งปุ๊บมันก็เต็มแล้วแล้วหนูจะนั่งตรงไหน
อ๋อ นั่งได้ลองลองลอง
ยังไงดีอ่ะลองอ่ะลองก่อนลองอ่ะสมมติพี่นั่งนะ
ลองก่อนอ่ะลอง
จะดื้ออีก
อ่ะนั่งอ่ะ
เต็มแล้วอะ
อ่ะน้องลองขึ้นดิลองขึ้นลองขึ้นดูก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่ พี่พยายามอ่ะโอเคลองดูนะ
ไม่ได้
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
พี่ไม่พี่ต้องนั่ง
ได้ไหม
ไม่
เดี๋ยวนะแป๊บนะอ่ะคืออ่ะ งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้อง
เหมือน
น้องมามาถือแฮนด์มาถือแฮนด์น้องมาขับอ่ะ
หนูหนู
น้องมาขับ ได้ไหมโอ้กระโปรงด้วยโทษทีโทษที
ไม่ไม่เป็นไรพี่ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะได้ได้ได้นะเออไป
อ่ะอ่ะอันนี้ได้
น้องจับแฮนด์เดี๋ยวพี่เข็นไปไปไปก่อนไปก่อนไปเลยไปไป
ไปเลยพี่ เออถือว่าดีกว่าพี่ไปเลยเร็วๆเลยไปไปไป
โอเคไป
ไปสงสัยอะไรทำไมมันไม่มีลูกค้า บ้า
ดูจังหวะนี้นะฮะผู้เล่นของแมนยูเหมือนจะเจ็บหนักนะครับอ่ะฉีดสเปรย์แล้วครับตอนนี้น่าจะดีขึ้นนะฮะ
ครับ อืม อื มสเปรย์ฉีดตาปุ๊บปั๊บฉีดปุ๊บเย็นปั๊บชาปั๊บหายปุ๊บ
ครับ ฉีดปุ๊บ
หายปุ๊บ
ฉีดปั๊บ
หายปั๊บ
ฉีดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
หายปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
ฉีดปุ๊บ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 ปั๊บปั๊บปั๊บ
หายปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โว้ย
เฮ้ยเอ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 ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์ใครอ่ะ
โทรศัพท์กู
ใครโทรมาใครโทรมา
เมีย
อ้าวเอ้าเมียเป็นเมียก็รับสิ
เอ้ยรับดิ
รับก็กลัวดิ